พระภูมิเทวานัง ทูปะทีปะ จะบุพัง สักการะวันทานัง สูปะพยัญชนะสัมปันนัง โภชนานัง สารีนัง สัปริวารัง อุทกังวรัง อาคันฉันตุ ปริภูนชันตุ สัพพทา หิตายะ สุขายะ สันติเทวา มหิทธิกา เตปิ อัมเห อนุรักขันตุ อาโรคะเยนะ สุเขนะจะ นาคีนาโคนาคา ภูมิธรณี พระภูมิเจ้าที่ เทวดาน้อยใหญ่ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย เครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภูมิเจ้าที่ พระแม่ธรณี ภูมิสถาน เทวดาน้อยใหญ่ สถิตอยู่ในสวงสวรรค์ ต่างชั้นต่างๆ และสถิตอยู่ในเขตแห่งนี้ สถานที่แห่งนี้ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย เครื่องสักการะ มีบายสีดอกไม้ธูปเทียน ผลไม้หลายหลาก น้ำหวานหลากสี ขนมมงคล9อย่าง หมากพลูบุหรี่ และเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อขอเปิดกิจการ จะทำการสิ่งใด ให้สำเร็จดังใจ ปรารถนาทุกประการ เจริญรุ่งเรือง คนมากับเงิน เงินมากับคน ณชาริติ เงินไหลนอง ทองไหลมา เป็นณเมตตา มหามงคล จะเปิดกิจการงานใด ก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง ตลอดกาลนานเทอญ สาธุ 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 อนุโมทามิ อาเป็นตีของ3ครั้ง เพื่อเปิดฤกษ์เปิดชัยเปิดการงามดี เป็นสิริมงคล เป็นขวัญและกำลังใจที่เราจะ ทำรับทำธุรกิจการงานคนบายสีคำชะโนด รับจัดทำบายสีทุกรูปแบบตามสั่ง รับจัดโต๊ะเครื่องบวงสรวงต่างๆก็ขอให้มีงานมีเงินมีคนมา จ้างว่าจ้างเปิดทำก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง ให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีตลอดกาลนานด้วยพรองค์ปู่องค์ย่าบรมครูบารมีปู่พระขาวให้งอกงามเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีมงคลต่อไปแล ข้าพเจ้าในนามอาจารย์ต้อมดงนาคนคร ก็ขอยุติ หน้าที่สมมุติพราหมณ์ในการเป็นผู้ประกอบพิธีอา
โสภควาในโลกหน้าบ่มีไผสู่ใดมหาการุโกนาโถหิตายะสัพพปานินางปุเรตวาบารมีสัพพปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะจัจวาเจนะโหตุเมชัยยะมังคลัง
พรมน้ำมนต์นำกันค่ะ
สิทธิพระพรมหามงคลสิทธิใจการิยะมหาสิทธิสิทธิการยมหาสิทธิเตโชนะโมพุทธายะปัญญาบารมีจงบังเกิดแก่ทุกคนทุกท่านเถิด
เคาะให้แน่ครับอาจารย์หน่อยๆ
สาธุค่ะน้องเบล ค่ะ
ศรัทธา
อ่ะสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดี
สวัสด
ได้เจออาจารย์ต้อมอีกแล้วค่ะ
อาจารย์ต้อมีนะครับผม
มารอบนี้ โอ้โหอลังการมาก
โอ้ อลังการเขาถือเลขคักบ่อาจารย์
ก็ถือ คนมาเขาเจ้ามาขอพรมาจุดธูปเอา
อืม
อืม
จุดธูปเอาเขาเจ้าก็มาบนมาขอพรเพิ่นก็ถือ
ครับ
ก็ถือเขาก็จะกลับมาสร้างมาเฮ็ดซอยผู้นี้ก็ บนว่าสิมาเทพื้นให้เด้อเทลานเด้ออาจารย์
ครับ
มาจากสุรินทร์
เออ
ศรีเกษ เพิ่นก็มาเปิดกิจการของเพิ่นนะเพิ่นก็มาเพิ่นก็อธิษฐานว่าคันถูกคัน
ครับ
โชคได้โชคเนาะ
ครับ
เพิ่นก็สิว่าสิกลับมาเทพื้นให้เบิด เพิ่นก็ถูกอีหลีแหม
อืม
อืม
คือว่าถือหอดรางวัลที่สาม
รางวัลที่3ก็ถูก
ป๊าด
ได้แต่วันที่5ที่4ที่3เหลือก็วันที่2กับที่1
โอ้เหลือที่สองกับที่ห้
โอ
โอ
นึ่งที่ได้มาขอปู่แล้ว
นี่ที่วันที่หนึ่งของเบิกทรัพย์แน่ๆเลย
้
เอา
เหลือแต่วันที่ 2กับวันที่1
<laughs> เขาจงไว้ให้
เหลือแต่รางวัลที่สองกับรางวัลที่หนึ่งเหรอครับอาจารย์
แม่น แม่น
เอาอธิษฐานเอาเด้อพี่น้อง
เขา
เจ้าก็มาอธิษฐาน
บาดนี้
เขาเรียก
มาขอพรเพิ่นก็ได้สมดังปรารถนาอยู่
อืม เขาเรียกอะไรครับที่นี่ครับ
ที่นี่แต่ก่อนเป็น สถานปฏิบัติธรรมปู่พระขาวนาคราช
ครับ
หรือว่าปู่พระขาวมหามุนีนาคราชซึ่งเป็นบรมครูแห่งองค์พญานาคทั้งหลาย
ครับ
ซึ่งว่าในตำนานก็คือพ่อพระอินทร์ที่จำแลงแปลงกายลงมาเพื่อสอนศีลธรรมแต่องค์นาคที่ว่าดื้อรั้นอย่างนี้นะ
อืม
แล้วต่อมาเราก็มาเปลี่ยนเป็นดงนาคนคร ดงนาคนครสมัยแต่ก่อนพ่อแม่ปู่ย่าตายายเพิ่นเอิ้นนี่นาบา
อืม
นาบากุศาหรือว่าดงนาค เป็นดงเป็นป่าไป
ครับ
นั่นล่ะบัดที่นี่คำว่านครให้อยู่ใกล้นครศรีเวียงตาล นครศรีเวียงตาลก็เลยเอานครมาใส่ก็เลยเป็นดงนาคนคร
อื
นั่นล่ะอยู่พุ่นอยู่วัดป่าดงตาลเพิ่นเอิ้นว่า
ม
ศรีเวียงตาลนคร
ครับ
อยู่ใกล้กันเป็นสถานที่ที่เชื่อมกัน
โอ
ประวัติตรงนี้มันเป็น
้
ต้นตำนานปู่ผาขาวมหามุนีนาคราชหรือเรื่องราวของปู่เกศแก้ว
ครับ
นาคราชา เป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นสืบทอดไว้
โอ
จนถึงลูก้หลาน ปีนี้ เพิ่นก็เลยมาเปิดตำนานคนก็เลยรู้จักแต่ก่อนคนบ่รู้จัก
ครับ
ก็เลยมาเปิดก็เลยเริ่มเฮ็ดพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ
อืมแล้วเมื่อกี้เห็นบวงสรวงคือเขามาบวงสรวงเองแต่ว่าอาจารย์เป็นพราหมณ์ให้อย่างงี้เหรอครับ
ใช่
เขาได้โชคได้ลาภเขา
ได้โชคได้ลาภเปิดกิจการการงานทำกิจการการงาน
ธุรกิจการงาน อ๋อ ครับเขามาบวงสรวง
เขาก็มาขอเอง
ก็มาขอ
เขาก็ถืกจั่งซี้บ่อาจารย์อืม
แม่ก็มาขอมา ส่วนมากก็สิเด่นนั่นล่ะเด่นทางโชคทางหยังเพราะว่าอยู่นี่เนาะอาจารย์อยู่นี่เพิ่นมาเพิ่นก็ว่ามาแก้บนอาจารย์มีหยังแหน่เฮ็ดจั่งใด
ครับ โอ
ก็สิ้มีบนหนังกลางแปลง
บนหนัง
ค่ะ
หนังกลางแปลงฉายหนังกลางแปลงบ่หั้นก็จัดโต๊ะเครื่องบวงสรวง
ครับ
นางรำถวาย
อื
จั่งซี้
ม
ส่วนเลขนี่เขาเจ้าสิมาเขาเจ้าก็สิมาบูชาเอา
จุดเอา
จุดเอา
แล้วมีเหตุการณ์ที่แบบปู่เนี่ยตามไปเข้าฝันถึงบ้านนี้มีไหมครับ
จุดเอา มี อยู่ฝั่งลาว
เออ
อืม
อยู่ฝั่งลาว นี่ครับเอามาอาทิตย์หนึ่งมา 3-4 เที่ยเลย
โอ
โอ้
้
เขาเจ้าได้
โอ
เพิ่นก็มาสร้างปู่ศรีสุโธถวายองค์ยืนปางประทานพร
้ ครับ
แม่น
ได้โชคบ่จ้า
ได้โชค
อ
อื
ได้โชคเพิ่นก็
ืม
ม
มาถวายเฮ็ดซอยเฮ็ดซอยสร้าง อันน่ะ ก็มีคณะศรัทธาเป็นทัวร์เป็นหยังก็มา
มาเป็นรถทัวร์เลย
แม่นมาเป็นทัวร์
เอาพิกัดอยู่ที่ไหนครับอาจารย์
พิกัดคือปัก GPS มาเลยก็คือดงนาคนครหรือว่าศาลเก่าปู่เกศแก้วก็ได้
ดงนาคนคร จังหวัด
พิมพ์จังหวัดอุดรธานีอำเภอ้เพ็ญจังหวัดอุดรธานี
โอ ครับ
พิกัดหมู่สายลับ เพราะว่าคนบ่ค่อยรู้จัก
ไม่มีใครรู้หรอกครับอาจารย์ครับโอ้ตามอย่างเงี้ยครับ
ไม่ค่อยมีแต่ได้สามารถติดต่อได้เบอร์โทร 0937086732 หรือว่าติดต่อทาง
ครับผม อืม
Facebook ก็คืออ.ต้อม
ครับ
ดงนาคนคร นะครับถ้าเป็น
อืม
เราจะไปดูธูปน้องเบลส่วนมากน้องเบลจะเป็นคนจุดให้เนาะ
ใช่
กะส่วนหลายกะมาขอเองอธิษฐานเองแล้วก็มาแก้เนาะค่ะ
ครับผมขอบคุณอาจารย์ครับ
ค่ะ
ครับนี่แหละคนจุดธูปแม่นเนาะ
สวัสดีครับ <chuckles>
นี่ล่ะผู้จุดธูปบาดนี้คือว่าสิสร้างหยังก่อค่ะน้องเบล
ครับ
สร้างองค์ปู่ดำครับผม
โอ้จะสร้างองค์ปู่ดำ
ปู่ดำ ปู่ดำเกศแก้วมหามุนี
โอ
สร้างอยู่ดง้นาคนครเนี่ยครับผม
อื
ก็
ม
เพิ่งบวงสรวงไป เมื่อวันที่27ที่ผ่านมา
อืม
ครับ
ครับผม ก็ เขาเจ้าก็ทรงได้โชคอยู่ดอกบวงสรวงมื้อนั้น <chuckles> ครับผม
อืม อืม
ก็สร้างปู่ดำห้าเศียรองค์ใหญ่อยู่
ครับ
ครับผม ก็ขอ
ครับ
เขาเจ้าสิขายที่ขายหยังเขาเจ้าก็มาขออยู่นี่ก็ได้ขายอยู่ผู้หนึ่งก็มาขอขายที่10
อืม
ล้านก็ได้จั่งซี้แหมครับ
โอ
เขาเจ้าก็มา
้ อ๋อ
บวงสรวงเปิดกิจการของเพิ่น
ครับ
ก็จุดเลขธูปได้654ครับผม
654
แม่น
อืม ก็เป็นแนวทางเนาะน้องเบลเนาะ
ครับเป็นแนวทางครับผม
ครับ
และ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเป็นเลข
ครับ